นักวิชาการอิสระแถลงการในนามกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ระบุรัฐบาลภายใต้การนำของรัฐบาลรักษาการนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ได้สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากล้มเหลวในการเลือกตั้งส่วนจะเป็นโมฆะหรือไม่นั้นกกต.ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นักศึกษามธรรมศาสตร์ขับรถเก๋งไปเรียนถึงทางโค้งแยกเทคโนปทุมธานีมีด่านตรวจความมั่นคงชะลอความเร็วถูกรถสิบล้อตามหลังเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายกระแทกชนคันหน้าต่อกันรวมหกคันสองนักศึกษาติดซากรถพังยับ กู้ภัยเร่งช่วยตำรวจคุมตัวคนขับสิบล้อดำเนินคดี นักเรียนที่เดินทางไปกับรถบัสทัศนาจรของโรงเรียนบ้านดงหลบเผยเครื่องยนต์รถบัสขัดข้องก่อนที่จะออกเดินทางแล้วโดยนักเรียนกว่า สี่สิบ คนลงมาช่วยเข็นเพื่อสตาร์ทด้วยความยากลำบาก สามถึงสี่ ครั้งก่อนออกเดินทางจนเกิดอุบัติเหตุ
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี